สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมานำเสนอท่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ ยืนตัวตรงหลังตรงนะคะ หายใจเข้ายกแขนขวาขึ้น หายใจออกเอียงลำตัวไปทางด้านซ้ายยืดเหยียดลำตัวด้านขวาให้มากๆนะคะ กดส้นเท้าให้แน่นๆค่ะ เปิดอกด้านขวาเอาไว้นะคะ ถ้าใครไปต่อได้นำมือซ้ายประกบกับมือขวาไว้เลยค่ะ ขมแมวท้องม้วนก้นกบเอาไว้ค้างไว้ห้าลมหายใจนะคะ หลังจากนั้นค่ะหายใจเข้าค่ะค่อยๆยกลำตัวมาตั้งตรงหายใจออกค่ะเอียงลำตัวไปทางด้านขวานะคะ ยืดเหยียดสีข้างด้านซ้ายให้มากๆค่ะ ใครไปต่อได้นะคะนำมือมาประกบกันไว้นะคะ เปิดอกด้านซ้ายไว้ให้มากๆค่ะค้างไว้ห้าลมหายใจขมแมวท้องม้วนก้นกบ กดส้นเท้าให้แน่นๆนะคะ หลังจากนั้นหายใจเข้าค่ะ และหายใจออก อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ subscribe ด้วยนะคะ